สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ผมเมธีนะครับ จากเพจขายส่งกางเกงผ้าฮานาโกะราคาโรงงาน วันนี้โอกาสดี อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ คือ หลังจากที่ พี่ๆน้องๆ แล้วก็ลูกค้าถามมาว่า มีความเป็นมายังไงทางร้านทำอะไรมาบ้าง มาจนถึงคำถามที่ว่าเปิดเพจมา เอ๊ะจะขายอะไรดี ผมเชื่อว่าคำถามนี้เป็นคำถามสุดคลาสสิกคลาสสิก ไม่ตัดด้วย <laughs> เป็นคำถามสุดคลาสสิกเลยนะครับ คือเปิดเพจจะเปิดเพจขายอะไรดี คลิปนี้ผมขอเอ่อเอ่อเชิญชวนแล้วกัน คนที่ยังไม่มีประสบการณ์ลองฟังดู ลองฟังไปเรื่อยๆนะครับผม คือเปิดเพจขายอะไรดี มันสุดยอดมาก มันคลาสสิกมาก มัน มันรุมเร้าเรามากเลยใช่ไหม <laughs> มันรุมเร้าเราทุกวัน <laughs> เราอยากจะทำมันทำมันแต่เฮ้ยเราจะทำอะไรดีอะ คือก่อนอื่นน่ะ <coughs> เมื่อก่อนนะ ที่ตอนที่ผมทำผมขายออนไลน์แรกๆอ่ะมันจะไม่มีโค้ดไม่ไม่ไม่มีอะไรเลย แทบ เมื่อก่อนนะ หกเจ็ด ปีโน้นอ่ะมัน ข้อมูลมันน้อยครับ แต่ตอนนี้มีข้อมูลมีโค้ดทางการเงินโค้ดทางการตลาดโค้ด Facebook โค้ดยิง ad โค้ดโฆษณาเยอะแยะเลยตอนนี้ถือว่า สะดวกครับ แต่ว่ามันก็ยังเป็นคำถามที่ รบกวนจิตใจเราอยู่ดีเรื่อง <laughs> ขอโทษที <laughs> คำถามที่ว่า เปิดเพจแล้วจะขายอะไรดี หรือว่าคำถามที่ว่าจะเปิดเพจขายอะไรดีนะ คือบางบางทีอาจจะรวมไปถึงว่าไม่รู้ว่าจะเอาสินค้าอะไรมา แหล่งมันอยู่ไหน เดี๋ยววันนี้ผมจะแนะนำคร่าวๆเกินๆเอาคลิปสักไม่นานมากนะ สินค้าอะไร สมมติว่าอยากจะขายของเล่น มือหนึ่งหรือมือสองผมอธิบายสอง สองอย่างด้วยกัน มือหนึ่งกับมือสอง มือหนึ่งก็ไปหาเลยครับที่ สำเพ็งก็มีขายร้านส่งนะ เยอะแยะเลย ทั้งตลาดกลางวันตลาดตลาดกลางคืนเนี่ยเขาก็มี ขายปลีกขายส่งลองไปติดต่อเขาดู นี่ขายของเล่นนะ ถ้ามือสองก็ ของเราเลยนะ มือสองเนี่ยของเราเลย ของเราเนี่ยผมว่าหลายคนมีของเล่นเยอะแยะ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะ บางทีซื้อมาให้ลูกลูกเลิกเล่นแล้วก็ยังไม่ได้เอาไปไหน ยังไม่ได้จัดการตรงนั้นก็เอามาลองโพสต์ขายก่อน ขายที่ไหนล่ะตานี้ เอาเราเปิดเพจ แต่ว่าไม่รู้จะขายที่ไหน ลอง search หากลุ่มขายของครับ กลุ่มขายของเล่น อ่า มันต้องมีกลุ่ม บางที เขาเปิดกลุ่มเพจ กลุ่ม ขายของเล่น ขายของมือสอง ขายอะไรเนี่ย ลองเข้าไปอยู่ ลองเข้าไปอยู่ในกลุ่ม ลองไปหาข้อมูลว่าเขาต้องการอะไร เพื่อว่า สิ่งที่เขาต้องการเรามีลองขายตรงนั้น อ่า ได้ แล้วก็เปิดเพจ แล้วก็โพสต์ขาย แชร์ อย่างเงี้ย ทำได้เลยครับ ไม่ต้อง ใช้งบเยอะ ยังไม่ต้องยิง ad นะ ตอนนี้ยังไม่ต้องถึงขั้นยิง ad นะครับ ยังไม่ต้องใช้เงินเยอะ เนี่ยขายของเล่น หรือว่า ตั้งหู ยาสีฟัน แปรงสีฟัน ไฟฉายไป พวกเนี้ยมีที่เซเออไม่ใช่มีเซเว่นมีที่สำเพ็งอ่ะร้านส่งนะ เอามาขายเลยครับ คือผมแรกๆนะ <coughs> ผมก็ยังงงอยู่ว่าเฮ้ย ผมตั้งกับตัวเองนะ เอ่อผมจะขายของที่ไม่เหมือนใคร ผมจะขายของที่ไม่มีใครขาย <laughs> ผมคิดอย่างนี้นะ <laughs> แต่เอาความจริงๆแล้ว ไม่มี เพราะว่า ผมอ่ะไม่ใช่นักสร้างนวัตกรรมใช่ไหมผมจะไปรับของเข้ามาขายนะ <laughs> เพราะฉะนั้นไม่ใช่ผมคนเดียวแน่นอนที่ขาย <laughs> ผมเลยกลับมาคิดใหม่ว่าโอ้ ถึงยังไงเราไม่ใช่คนเดียวหรอก คนอื่นก็ขายของสิ่งนี้เหมือนกัน แต่ว่ามันอยู่ที่เราทำคอนเทนต์นะทำคอนเทนต์ให้มันน่าสนใจนะครับผม แล้วก็จริงใจกับลูกค้า ส่งของเร็ว รับผิดชอบสินค้านะครับ ลูกค้าขอเคลมก็เคลมได้นะฮะ อย่างเงี้ย ถูกใจสินค้า เออลูกค้าถูกใจสินค้า แล้วก็ถูกใจบริการเราก็อยู่กันยาวๆนะครับ ผมทำกางเกงมา เจ็ดแปด ปีแล้ว ทำเกงอย่างเดียวนะ กางเกงร้านร้านร้านผมอะขายส่งกางเกงผ้าในคนราคาโรงงานนะครับ ทำกางเกงอย่างเดียวไม่ได้ขายอย่างอื่น <laughs> ขายอย่างเดียว ขายส่ง ทั้งทั้งส่งทั้งปลีกแต่ส่วนใหญ่อะของผมจะขายส่งนะครับ เอ่อเอ้าถึงไหนละเมื่อกี้ <laughs> อ่ะขายของเล่นแล้วไปรับของที่สำเพ็งก็ได้ หรือว่า เอ่อเอาของมือสองที่บ้านเราเนี่ยที่บ้านเรามีเนี่ย เอาลองโพสต์ขายดูก่อน ของที่เราใช้แล้วไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เคยเราเคยใช้แล้วไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยจริงๆแล้วทุกอย่างมันสามารถเอามาขายทำเป็น เงินสร้างมูลค่าของมันได้นะครับผม รองเท้ากระเป๋าเอามาลองโพสต์ขายก่อน แล้วก็ไปหามือสองมือสองกระเป๋ามือสองก็โรงเกลือนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไม่ยากแล้วมันจะเริ่มมีโรงเกลือแต่ละจังหวัดนะเริ่มเข้ามาเยอะแยะหลายที่อยู่ที่ว่าท่านอยู่ที่ไหนลอง search หาโรงเกลือมีไหมถ้ามีเขามีแหล่งขายส่งไหมถ้าไม่มีก็นู่นนะโรงเกลือที่อรัญสระแก้วอะไรตรงนั้นอ่ะมีขาย อ่ะแล้วตอนนี้มาถึง เสื้อผ้าเอาที่ไหน อ๋อลืมไปถ้ากระเป๋าของใหม่ก็ไปสำเพ็งนะมีขายแน่นอนลองเอามา search ลองมาทำตลาดดูครับถ้าแบรนด์เนมมือสองก็โรงเกลือก็มีนะครับผม วิธีไปโรงเกลือไปยังไงก็ search ครับในยุคนี้สะดวกสบาย search ได้หมดไม่ยาก อ่าไม่ลงลึกถึงขั้นนั้นนะแค่แนะนำคร่าวๆแล้วก็ เสื้อผ้า อยากได้เสื้อผ้าจะไปเอามาจากไหน เยอะแยะ โบเบสำเพ็ง Facebook <laughs> ในอินเทอร์เน็ต <laughs> นะ search Google เจอหมดเลยครับ ทั้งร้านขายปลีกร้านขายส่ง แต่ตอนนี้ว่าก็ต้องไปคุยกับ ผู้ผลิตนะครับ ถ้าถ้าเราจะ ถ้าเราจะรับ จาก ติดต่อผ่าน Facebook นะ ติดต่อผ่านโซเชียลนะ ก็ต้อง ติดต่อกับ ผู้ผลิตเขาอ่ะยกตัวอย่างผมแล้วกัน ผมเป็นผู้ผลิต ทักผมมาทางทางทางเพจหรือว่า add ไลน์เข้ามาคุยกันนะตอบโต้ คุยกันคุยกันตอบโต้กัน แล้วก็หาข้อมูลแบ่งแชร์ข้อมูลขอข้อมูลจากร้านค้าอย่างเงี้ยครับ เอาจนเรามั่นใจว่าร้านค้านั้นนะมีตัวตนอยู่จริงนะ ต้องมีตัวตนอยู่จริงนะ ไม่งั้นน่ะ <laughs> มันเดี๋ยวไม่มีเอาว่ามีตัวตนอยู่จริง หรือให้ดีก็ไปเยี่ยมชมร้านค้าเขาได้ยิ่งดี หรือว่า ลองสั่งสินค้าน้อยๆก่อน นิดๆหน่อยๆ แล้วก็เอาไปดูคุณภาพกัน นะครับว่าว่าเป็นไง แต่ถ้า อยู่ใกล้สำเพ็งก็ไปสำเพ็งอยู่ใกล้ โบเบ้ก็ไปดูโบเบ้เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยมันก็มี ความโดดเด่นของมันแต่ละที่นะโบเบ้ก็เป็นแบบนึงสำเพ็งก็เป็นแบบนึง แต่ถ้าอยากขายกางเกงเนี่ยอ่าสำคัญสำคัญถ้าอยากขายกางเกงเนี่ยก็ติดต่อผมมาเพราะว่าผมผมผลิตนะครับทั้งปลีกทั้งส่งขายปลีกส่งทักมาเดี๋ยวผมก็ตอบให้เลย <laughs> แล้วก็ อะไรต่อผมจะบอกอะไรต่อ เออ ขายของที่เออลงทุนน้อยที่สุดก็คือของมือสองที่อยู่ในบ้านเราแหละ นะครับยังไม่ต้องยิงแอดโฆษณาเป็นการเริ่มต้นนะให้เป็นการเริ่มต้นอพอเรามีประสบการณ์ปุ๊บเราก็ค่อยๆเปิดเปิดไปอีกเพจหนึ่งก็ได้หมายถึงว่า ขยายกิจการขยายหน้าร้านเราเราเราทำตัวนี้รู้สึกคล่องตัวแล้วก็ทำตัวนี้เพิ่มทำตัวนี้เพิ่มไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับมันจะทำให้ เรามีประสบการณ์มากขึ้นแล้วก็ช่องทางการ ขายสินค้าการจัดจำหน่ายของเราอ่ะมากขึ้นแล้วก็สินค้าเราก็จะมากขึ้น นะ ก็ดีมันจะเพิ่ม ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนี่ผมใช้เวลาไปแปดนาทีแล้ว ผมจะพูดวกไปวนมานะฟังฟังฟังเอาแค่พอได้ประโยชน์นะ <laughs> ผมไม่ใช่ ไม่ใช่นักพูดไม่ใช่นักการตลาดไม่ใช่โค้ชออนไลน์ไม่ใช่โค้ช Facebook โค้ชยิง ad ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นโค้ชโค้ชพวกนั้นนะออกเสียงโค้ชยังไม่ถูกเลยนะโค้ช แต่ไม่เป็นไรนั่นเป็นไม่ใช่สาระสำคัญที่ผมอยากจะนำเสนอ ที่ผมอยากจะนำเสนอก็คือเปิดเพจขายอะไรดีนั่นแหละครับเราต้องฟันธงแล้วก็ฟันธงให้กับตัวเองนะว่าเฮ้ยเราชอบนี่แหละเพราะเรามีความชำนาญแล้วก็ความรู้ด้านนี้หรือถ้ายังไม่มีความชำนาญหรือว่าความรู้ด้านนี้นะแต่อยากขายอะไรสักอย่าง สมมุติว่าอยากขายกางเกงแล้วกันอยากขายกางเกงผ้าฮานาโกะของผมนะ โทรเข้ามาติดต่อเข้ามาเออ เอ่อขอข้อมูลจากผมได้ทั้งหมดเลยนะซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรตรงเนี้ยมันเรื่องทีหลัง เอาข้อมูลไปทำความเข้าใจเมื่อเข้าใจสินค้าดีแล้วสั่งได้ครับผมสั่งผมไปปุ๊บบิลแรกนะเนื่องจากเราไม่เคยรู้จักกันไม่เคยเห็นสินค้ากันเนี่ย ผมส่งไปถูกใจไม่ถูกใจบอกกันได้เลยนะคืนได้นะไม่ใช่คืนไม่ได้นะครับคบคนต้องดูหน้าซื้อผ้าต้องดูเนื้อไปเห็นเนื้อผ้าแล้วบอกว่าโอ้ไม่ ไม่ชอบคืนได้ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะครับว่ามันเป็นบิลแรกอะเรายังไม่เคยเห็นเนื้อผ้า ยังไม่เคยเห็นของแล้วถ้าของมีตำหนิล่ะทำไง ใช่ครับ ของในโลกนี้ของการผลิตนะไม่มีอะไรแบบผลิตมาพันชิ้นหมื่นชิ้นแล้วมันจะดีสมบูรณ์ใช่ไหม มันต้องมีแบบเสียหายบ้างนะครับของผมเนี่ยถ้าเกิดว่า เย็บไม่ติดได้กระโดดอะไรเนี่ย หรือว่าเสียหายเนื่องจากการผลิตของผมเนี่ย รับคืนครับคืนหมดเปลี่ยนได้เคลมได้คืนได้นะครับผมไม่มีปัญหา ใช้เวลามาสิบกว่านาทีแล้วผมจะบอกอะไรเพิ่มเติมอีกไหม บอกให้ทุกคน ลงมือทำครับ สำคัญที่สุดเลย ลงมือทำเลย มัน มันยังไม่สำเร็จวันนี้แน่นอนครับ มันไม่สำเร็จปุ๊บปั๊บแน่นอน <laughs> แต่ว่า ลงมือทำได้เลยวันนี้ <laughs> ไปไปลงมือทำกันครับไปบ๊ายบายขอบคุณมากที่รับชมได้ประโยชน์จากผมบ้างหรือเปล่าไม่รู้นะถ้าได้ประโยชน์ก็ขอบคุณมากถ้าไม่ได้ประโยชน์ก็ เฮ้ยมันต้องมีประโยชน์บ้างแหละ <laughs> เอานะ ลงมือทำครับนะอยากให้ทุกคน ทุกคนประสบความสำเร็จในแนวทางที่ตัวเองตั้งใจไว้ ไปลงมือทำกัน ครับ